ไม่ได้เห็นเฮียมากินนี่แล้ว โรยัลดีอ่ะ
ซื้อมาลองหมดแหละ
กินไปงั้นน่ะกินแก้ชง
อ้าว
นี่เรากินน้ำเปล่า
น้ำเปล่าจืดๆน้ำเปล่าจืดๆกินหลอกตัวเองว่ามีรสชาติ
อ้าวมันมีเกลือแร่ไงเกลือแร่
มันมีแต่มันก็จืดๆนั่นแหละโอ้ถ้าเป็นพวกสปอนเซอร์มันก็หวานเลย
อันนั้นน้ำตาลเยอะไปกินอย่างนี้ดีกว่า
เป็น
นี่จัดเสื้อใส่เสื้อทีมมาป่ะเนี่ยทีมเดียวกัน โอ้มาถึงก็แปลก แก่แล้วอุ้ย หนักให้ขึ้น เท่าหนึ่งเท่า เอ้ย
มันเวียงแล้ว
ยังจำวงไม่ได้
ดูในความยาวมาตรฐานเนี่ยหรือเปล่า
ไม่เท่ากันเนี่ยบางรุ่นมีไม่เท่ากัน
เอาเหรอ แล้วความกว้างความยาวของไม้ก็ใกล้เคียงกัน
บางรุ่นก็หน้าแคบถ้าไม้บุกมันจะหน้าแคบเห็นเฮียโกบอก
เหรอ ไม่เคยสังเกตเลย
ไม้รับมันจะหน้ากว้างไม้บุกมันจะหน้าแคบ ใช่ป่ะ
อันนี้แคบสุดแล้ว
เนี่ยหน้าแคบ
อ๋อน่าจะไม่เท่ากัน
หน้าแคบก้านสั้น
เอาไว้บุก
จะแคบกว่าใช่ไหม
ใช่ นี่ก็เท่ากัน
ก้านผมสั้นกว่า
เท่ากันอีกอ่ะ
มันวัดที่นี่พี่
อ๋อ วัดเฉพาะก้านใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อเออใช่
อันนี้เรียกว่ารุ่นแหละหัวหนักนะ
ไหนขนาดก็ขนาดนั้น
ตียากตี
รุ่นอะไรเรียกว่ารุ่นอะไร
ไม่ชินต้องวอร์มอะร้อยสัด
อ๋อไม้ที่บอกหนักเหรอมันมีรุ่นใหม่ออกมาที่เขาบอกว่าหนักที่สุดแล้วไม่เหรอ
99โปร แต่ว่าอันนี้ไวกว่า พี่ลองดูอันนี้เหมือนไม้ไวเลยพี่ลองสะบัดดูดิ อันนี้เหมือนไม้ไวไม่เหมือนไม้ตก เหมือนไม้ไว
ไม่ใช่รู้สึกหรอก นอกจากตี ไม่เคยรู้เลยต้องลองตีแล้วจะรู้ว่าไหนเรา
อันนี้ไม้ตกธรรมชาติจะช้ากว่า
คล่องไม่คล่องคล่องมือไม่คล่องมือ
อันนี้มันไม้ไวแต่ว่าอันนี้มันแข็งอันนี้มันแข็งจัด
แต่อันนี้รู้สึกเจอนี่ก็แข็งนะ
แต่ว่าอันนี้แข็งกว่า แข็งกว่าแบบรู้สึกได้
จริงๆต้องก้านอ่อนใช่ไหมถึงดีหรือว่าไง
การแข็งดีกว่า
อ้าวเหรอ
สองอัน
อ้าว
มันแล้วแต่คนชอบผมว่า
นึกว่าจะนึกว่าก้านอ่อนจะช่วยเรา
แล้วแต่คนชอบ
ผมว่ามันส่งแรงมากกว่า
อ๋อเหรอ
มันแล้วแต่คนตีอ่ะเพราะว่าคนตีมันจุดประทะไม่เหมือนกัน ถ้าตอนตีอ่ะเปิดข้อมือตอนตีเปิดข้อมือมันจะแข็งดีแต่ว่าถ้าตีแบบไม่แข็ง การอ่อน
แล้วจุดปะทะลูกจริงๆไม่ว่าจะไม้อะไรจุดตรงปะทะตรงกลางก็จำเป็นมั้ย
ผมว่าต้องข้างบนหน่อย
ว่าบนเหรอ อ๋อเหรอ
ตรงนี้อ่ะ
ช่วงนี้ ตรงกลางไม่แรงอ่ะถ้าผมตีนะผมจะตีช่วงนี้ส่วนมากไม้เอ็นผมจะขาดตรงนี้ สองอันนี้ขึ้นใหม่ไอ้ไม้ขาที่ผมขึ้นมาขาด
ไอ้ดีแหละ
มีตีที่กวนตรงทาง
แต่นี่ตีไม่ค่อยขาดนะเพราะว่าแรงไม่ดี
ใช่ผมก็ปัดจะขาดอันนึง
เออ นานลืมอ่ะ ลืมไปเลยอ่ะ
อันนี้สองอันนี้เพิ่งขึ้นมาใหม่ก็ใกล้แล้วพี่
คราวที่แล้วไปเปลี่ยนก็ไม่ได้เพราะขาดนะเพราะรู้สึกมันหย่อนก็เปลี่ยนมาหน่อยอะไรเงี้ย แต่ตีไม่เคยขาดเลย
เนี่ยถ้ามันหย่อนอย่างนี้พี่มันไม่คืน ถ้ามันคืนคือไม่ยอม
นี่ยังตึงเป๊ะอยู่เลย
แสดงว่าอาจจะ
อันนี้มันเพิ่งขึ้นมา
เออตึงปิ๊
อันนี้มันเพิ่งขึ้นมาที่แล้วสองอันนี้
แต่ว่านี้ใช้อันนี้ขนาดตีอันนี้เยอะกว่าเนี่ยตกแม่นี้หย่อนแล้วอะ
แต่แล้ว
ไม่หย่อน
ถ้าขึงตึงอาจจะขาดง่ายอะ
ไม่เกี่ยว
ใช่ป่ะ
ไม่เกี่ยวเหรอ
ถ้าตีแป้ง
นี่ไม่เคยขาดเลยนะ
อันนี้ขึ้นเท่าไหร่เนี่ยโคตรตึงเลย
27มีบอก
P คือ
น่าจะ 29อ่ะพี่
E คืออะไรอ่ะ
P คืออะไร
คือขึ้นเพิ่มให้การหย่อน
คืออะไร P คืออะไรนะ
ก็เท่ากับ29อ่ะเนี่ย
29แต่ว่าจริงๆมัน27มาดูมาเนี่ย
เอ้าเหรอเวลาสั่งก็สั่งเลยว่าเท่าไหร่นะมีคำว่า PP ไม่หรอ
อ๋อผมให้พีคนเปี้ยเลย
ไม่เข้าใจ โอ้ตึงเปี้ยเลย นี่แล้วแรงไม่ดีตีไม่ได้หรอกเหมือนกระดานเลยอ่ะไม่เด้งเลยดิโอ้ตึงเปี้ยเลยอ่ะ
เออใช่ผมว่า แม่งน่าจะตียาก
ไอ้นักแข่งมันถึง32เลยนะ
ใช่มันแรงดี
เคยจับไม้ของไอ้เนี่ยไอ้ธนงศักดิ์อ่ะ ไปดูที่แบตแล้วมันโยนขึ้นมาไงโอ้มันจับแม่งอย่างกับไม้กระดานอ่ะ แล้วพอไปอ่านสเปคมัน32
เมื่อกี้ก็เหมือน
เราจะตีเราตีไม่ได้เลย32เราตีไม่ได้แน่
อันนี้เหมือนไม้กระดานเลย
เออนี่แข็งไอ้นี่มันตีไอ้นี่มันแรงข้อมือมันดี ตีไม่ได้หรอก
ขึ้นเท่าไหร่ขึ้นเยอะของเขาอ่ะ
มันขึ้นเยอะ
นี่ขึ้นประมาณ22มากสุดส่วนใหญ่จะ19 20ด้วยซ้ำแต่หลังๆนี่พยายามจะขึ้น
22 23มันดี
ขึ้น22
ให้19มันหย่อนไป
เมื่อก่อนตี19นะ
นี่ตกแรงสุดแล้วเนี่ย พี่ลองเหวี่ยงดูแต่ก็ไม่ได้หนัก
อ้าววันนี้ก็พันแซ่บ
ไม่เหมือนนะ แต่ว่าเนี้ยตกแรงสุดแล้วพี่ลอง
ไม่รู้สึกเลย
ใช่ไหมรู้สึกเลยใช่ไหมว่ามันแตกต่างจากอันอื่นเลย
มันช่วยแรงส่ง
แตกต่างจากอันอื่นเลยนะเนี่ย อันนี้แพงสุดด้วย
อย่างนี้เกิดสมมติเราเอาไม้พวกนี้มารับก็ไม่ดีอ่ะ
ใช่ อันนั้นน่ะเป็นไม้
รับได้ไม่ได้มันอยู่ที่ฝึกมือเรา
อันนั้นน่ะมันเป็นไม้เล่นคู่
คือเราผ่อนแรงเนี่ย
แต่ว่าเราชินไง
ไอ้สีเหลืองมันคือไม้เล่นคู่ไอ้พวกนี้มันไม้ตีเดี่ยว
เมื่อเราเปลี่ยนไม้บ่อยๆเราไม่นี่หรอวะ
มันทำให้เราจำไม่ได้เปล่าวะ
ไม่ผมว่า feel ใกล้เคียงกันส่วนมากผมจะเลือกไม้ที่ feel ใกล้
หรอ นี่เป็นนะ ว่าตีไม้อื่นมันเบาๆลูกตีไม่เป็นละชินน้ำหนักอ่ะ
ว่าไม่เกี่ยวผมว่าเราเปลี่ยนไม้ที่ feel
ต้องปรับสักพักหนึ่งนะ เวลาเปลี่ยนไม้ตีไม่โดนเลยนะตีแป๊กเลย
ใช่ น้ำหนักกิโล
เนี่ยพี่ไม้มันขนาดมันไม่เท่ากันเนี่ยพี่ดู
เนี่ยชัดเจนอย่างนี้เห็นชัดเลยว่าไม่ต้อง
อันนี้ไม้อันนี้แรงส่งเยอะสุดเพราะว่า แกน กระดาษได้ ผมว่าคือ เนี่ยพี่เห็นนะอันเนี้ย มันจะตีเนี่ยว่าผมจะตีมาข้างบนนี้
นี่ ตั้งเป๊ะ
นิดเดียวนิดเดียว
นี่ใกล้ขาดแล้ว
ขาวเลยอ่ะ
ใช่
ดุยนะเนี่ย
มันจะพันว่าข้างบนเขาตีแบบนี้
นิดเดียว
ก็เราตีแล้วว่า มันก็พันกัน ใช่ไหมครับเวลาเราตีก็ตี
จุดที่เราถนัด
แต่ว่าอันนู้นน่ะไม้สีเหลืองนะผมว่ามันเป็น
เนี่ย
อะไรที่ว่า
ไม่มันต้องลองไป แต่เนี้ยหัวหนักชัดเลยแต่อันนี้มันจะ balance กว่า อันนี้เบาอ่ะ หัวหนัก
อันนี้นะ99 ปอนด์ อันนี้นะ99 ปอนด์ ไอเนี้ยแรงส่งมันดีที่ไอเนี้ยเราตีไม้แรงส่งมันจะประมาณ92แรงส่ง96
ถ้าคนไม่มีแรงก็ตีง่ายเลย
ถ้าพี่เหวี่ยงโดนตรงนั้นมันก็แรง
มันไม่ต้องแบบไม่ต้องเนื้อประหยัดแรง
แต่ว่าต้องเหวี่ยงให้โดนนะจังหวะชักแต่ว่าอันนี้ หัวไวที่ เฟรมมันเป็นไอ้แบบตัดอากาศเฟรมบล็อกอ่ะ อันนั้นมันตัดอากาศเวลาที่ตัดอากาศมันจะเฟรมบล็อกอันนี้เฟรมบล็อกตีไว
ดูไงวะ
เนี่ยพี่ดูอันนี้มันเป็นมีดที่ลองจับดูมันจะเป็นมีดเป็นเฟรมตัดอากาศ
ดูไม่เป็น
มันจะหนาข้างๆตรงกลางเล็กไอ้ตรงนี้เล็กแต่ว่าข้างหน้า แต่อันนี้มันเป็นเฟรมบล็อกมันมีกล่องอยู่แล้วผมว่ามันเป็นกล่อง
ลูกกล่อง
ส่วนอันนี้มันเป็นมีดผสมกับกล่องข้างบน มีด
รู้ลึกเหลือเกิน ยิ่งรู้เยอะ
นี่ไม่ได้สนใจเลยนะ
ยิ่งรู้เยอะยิ่งเสียตังค์เยอะซื้อมาลอง
รู้แค่ว่าเอ็นเท่าไหร่เท่าไหร่แค่นั้นเองแล้วก็ไม่รู้เลยว่าที่คุยกันอยู่เลยไม่รู้เรื่องนะ
ยูนี่มันเหมือนน้ำหนักไม้ไง
เหรอ
ถ้าลองไม้ต่อไปผมจะทำ
<laughs>
ยู
หนักไม้
หนักไม้ยิ่งยูเยอะยิ่งเบา5 ยูก็เบา4 ยูก็หนักขึ้นมาหน่อย
อันนู้นน่ะเป็นลูกผสมกัน
อ๋อเหรอ
แล้วอันนี้กี่ยูอันนี้กี่ยู
นั่นเด็กที่สเปคบอกว่าไม่มีใช่
นี่มันจะมีบอกตรงนี้แต่ไม่รู้ความจุอ่านยากไปตัวเล็กก็มองไม่เห็น
ผม1,000 1,010นะ
ไม่รู้สังเกต ตอนนี้ไอ้โก มันมีซื้อมือสองมาจับขนาดมือก็เลยเอามาไม่ได้สนใจเลยสเปคอ่ะ ไม่รู้ด้วยว่าคืออะไรรุ่นอะไรก็ไม่ได้สนใจ
เลือกสุด
หนักสุดนี่คือทำให้เราเวลาเราใกล้หมดแรงเราต้องดึงมาก
แต่จริงๆไม้3U กับไม้4U อ่ะ มัน คือ มันไม่เกี่ยวกับว่า3U มันจะหนักกว่า 4U พี่ นะอันเนี้ย 4U อันเนี้ย 3U แต่ 3U เบากว่า
มันไม่ได้ย้อยจะเป็นพุ่งมาตรงๆเลย
ผมบอกแล้ว U อ่ะมันไม่เกี่ยว
ไอ้เก้าตีต่อเลยเอาให้ชิน
ไม้ 3U เนี่ยอันนี้ 3U นู้น 4U อันนี้ 3U